เจมี่ คาร์ราเกอร์กังวลอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางไบรตันจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีกับหงส์แดงตามนักเตะหลายๆรายของนกนางนวล ความเคลื่อนไหวลิเวอร์พูลทีมอันดับ ห้า ในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่จัดการคว้าตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติอาร์เจนตินามาด้วยราคาเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์จากไบรตัน หลังปล่อยนักเตะหลายรายออกไปไม่ว่าจะเป็นเจมิลเนอร์ นาบีเกอิตาและอเล็กออกเฮโรแชมเบอร์เลนรวมถึงโรเบโต เฟอร์มิโนที่หมดสัญญา อย่างไรก็ตาม เจมี่ คาร์ราเกอร์มีความกังวลว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเหมือนกับที่อยู่ไบรตันกล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมีพรสวรรค์สูงเล่นได้หลายตำแหน่งจะรอดูกันในตอนเริ่มต้นซีซั่นแต่สิ่งที่ผมกังวลคือ นักเตะหลายคนจากไบรตันเมื่อย้ายจากทีมออกไปแต่ดันเล่นได้ไม่ค่อยดีมันอาจเป็นเพราะระบบทีม แต่สำหรับผมเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจราคาเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีและผลงานกับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยการเป็นแชมป์โลกมันดีมากจริงๆ